และแล้วก็มาถึงวันสำคัญที่คณะของเรารอคอย นั่นคือวันที่เราจะไปติดตามชมเกมระหว่าง Liverpool ปะทะเชลซีกันถึงขอบสนามแอนฟิลด์ไปดูกันว่าคณะของเราเตรียมความพร้อมกันมาขนาดไหนครับ
พร้อมค่ะ
กำลังแต่งตัวครับวันนี้จัดเต็มครับผมทุกอย่าง นี่น้องไม้ prop เพียบนี่ อันนี้นี่สั่งทำมาส่วนตัวเลยครับ My Liverpool อย่างเท่ครับ ทำมาพิเศษเพื่อการนี้ วันนี้เสื้อนี้ได้มาสัมผัสแอนฟิลด์แล้ว ส่วน prop ผมนี่ก็ เสื้อ 96 ผมก็จะมี แหวนครับ เหมือนกันครับ ขอหล่อนิดนึง
The mighty Reds of Europe are out to win today.
อันนี้คือ
He made it.
ผ้าพันคอของทางทีมงานที่เป็น ของขวัญเซอร์ไพรส์ครับผมปลื้มสุดๆ
And this is what we sing.
เดี๋ยวขอพวกเราแต่งตัวจัดเต็มกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามครับผม
หลังจากที่ร้องเพลงปลุกใจกันในรถแล้ว คณะของเราก็เดินทางมาถึงสนามแอนฟิลด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้พวกเรามาอยู่กันที่สนามแอนฟิลด์แล้ว โอ้ยตื่นเต้นสุดๆเดี๋ยวเราไปเดินดูพวกของที่ระลึกต่างๆที่รอบสนามกันดีกว่าครับผม
สิ่งหนึ่งที่แฟนๆ Liverpool ใฝ่ฝันนั่นก็คือการได้มีโอกาสที่จะร้องเพลง You Will Never Walk Alone กันสดๆในสนามพร้อมกับเหล่า The Kop สักครั้งในชีวิต และนั่นก็คือที่สุดแล้วของชีวิต ยังไม่เริ่มเกมก็ร้องไห้กันแล้ว เราไปติดตามชมเกมการแข่งขันกันดีกว่าครับ วันนี้ Liverpool มาแบบ full team นำทีมโดยกัปตันทีมสตีเฟนเจอราร์ดส่วนเชลซีนำทัพโดยดิเอโก้คอสตา รามิเลส และเนมันยามาติช เริ่มเกมเจ้าถิ่นเริ่มบุกใส่กันก่อน และแล้วก็ได้ประตูขึ้นนำ1-0 จากเอมเรชาน แต่ดีใจกันได้ไม่นานเชลซีก็มาได้ประตูตีเสมอจากแกรี่เคฮิล เรียกว่าเพิ่งจะดีใจกันได้ไม่นานมาโดนตีเสมอแบบนี้ทำเอาน้องไมค์ถึงกับใจคอไม่ดีเลย จากนั้น Liverpool พยายามบุกแต่ก็ยังยิงไม่ได้หมดครึ่งเวลาแรกเสมอกันอยู่ที่1-1 ครึ่งหลัง Liverpool จะแก้เกมกันอย่างไรต้องติดตามชมกันนะครับกับตะลุย Liverpool แบบ แฮปปี้ แฮปปี้ season 2
Liverpool ในประมาณ 10 นาทีแรกเล่นดีนะ ผมว่าแบบว่าต่อบอลกันได้โอเคเลย ตั้งแต่ไปโดนตีเสมอเนี่ย เป๋เลย แล้วบอกว่าค่อนข้างจะบอกว่าลวนเล็กน้อย
ตอนแรกตอนที่ Liverpool ยิงเข้า1-0หนูดีใจมากแล้วพอเวลาเชลซี ยิงเข้าประตูของเชลซีอะค่ะ โหหนูแบบ
ผมก็คิดว่าเดี๋ยวครึ่งหลังเราคงเอาคืนได้เนาะ Liverpool คงเอาคืนได้ฮะ
เตรียมพบกับกิจกรรมดีๆอีกครั้งสำหรับแฟนหงแดงไม่อยากพลาดข้อมูลสมัครดอกจัน336ดอกจัน81สี่เหลี่ยมหรือกดดอกจัน336 5707เลือกบริการที่คุณสนใจรับรองกิจกรรมดีๆรอคุณอยู่อีกเพียบเป็นแฟนหงแดงตัวจริงห้ามพลาดนะขอบอก